ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหมึกช็อตนะคะ พัทยาค่ะ พัทยาจอมเทียนค่ะโอ้แต่ร้านนี้เราตัวจันใหญ่อะ
แต่อันนี้เป็นซาซิมิตัวใหญ่นี่สามร้อยอันนี้ร้อยยี่สิบ
เออจะจะเอาช้อนท่านหน้าเอาตัวน้อย
เอากี่ช็อตไม่เอาอ่ะ
ฉันเอาหนึ่งแม่เตี๋ยวเอาหนึ่งฟิล์มจิ้มออก
ไม่ละไม่ชิมละ
ด้วยกันนี่แม่
โอ้ ดูดู
ใช้วิธีนี้เป็นไรก็จะเอาไปจะใส่นี่เลยอ๋อ
อ่ะเป็นอ่ะวิโอละ
แบบ
เออเอากดเลยเออกดแล้ว
จริง ๆ กับบักกล้ากินนะ
เดี๋ยวผัดเอาตอนก็เอาใส่ข้างหน้าพอแล้วหั่นหั่นสองแล้วเอากระดึบกระดึบละ
สองลำนะครับ
ไปเลย
เอาไอ้เอาไปทำอัน
น้อยต้องกินหน้าป้ายต้องกินหน้า
เออ
ไหน
เอาแล้วครับ
เอาเลย
โอ้ยต้องการนี่ไม่เอา
ประเดี๋ยวนี้มัน
พี่อาร์ตฟังกินแล้วเนอะ
อย่างมันดู
เข้าใจแล้วมันออดออดออดเนี่ยเนี่ยมัน
อะไร ไปอยู่ครับปุ้น
มันดูดมันมือสุก
เออ
ไปอยู่ครับปุ้น
มันกำลังดูดอยู่เนี่ย ดูนี่
นี่นี่ ตัวท้ายไปค่ะ
โอ้ยมือมันออกแล้วสู
คุณกินหน้า
อะไร
มันนี่มาให้มาให้
ป้ายกินหน้า
เอาละอ่ะ
แกมาให้
ร้านนี่อะมายื่นกินหน้าร้านนี่
ตัวนี้
อันเนี้ยอันเนี้ยอ่ะ
เหรอ
นี่กินได้เลยเหรอ
เดี๋ยวมันจามตายยังอ่ะ
ตายแล้วเนาะ
กินเลย
เอาชนแก้วเร็วๆเอาชนแก้วเลยจ้ะ
มันดูดยังอ่ะ
เสียงกึกๆเลยอ่ะ
อ๋อถ้ามันหลุดมือเหรอ
เข้าไปเรื่อยๆ
อุ้ย
รสชาติเป็นไหนสิ
เข้าไปกินยังอ่ะ
แล้วก็พอตรงนี้
อ่ะเร็ว
เอามาแล้ว เอาหมึกช็อตเข้าปากหม่อมแม่เลยจ้า
อืมอร่อย
กินในห้อง
อืม
น้ำจิ้มตำติดตาม
ๆพูดก่อนไหม
อืม
เกี๊ยวยิ่งอย่างยัดไปเป็นตัวแน่ครบนะ
อ้าวเลยนี่มันกันเหนียวกัน
อืม
เหนียวไหม
โอ้ยมันจิ้มลำอยู่เนาะ
หลักหรอก
มันทำจิ้มได้
เฮ้ยอันนี้นี่บะปูดอะ
เหนียว
มันอ้อนอ้อนอ้อนไปแล้วมันแสบแล้วมันก็ตายอ่ะ
อืม
อืม
มันตายแล้วเนี่ยมันจี้ดิ้น
มันต้องกินต้องร้องมันดูด
อ่ะ
เห็นไหม
หัวมันนั่นน่ะ
มันมาโดนแล้วมือมันตายแล้วอ่ะ
อะอะไร
อืม
กินอะไร
มันตายแล้วค่ะมันตายแล้วกินได้
เหนียวไหม
เหนียว กินไปตึงตัวเลย เออในอาหารเปิ้ลโยกดื่มกับตึงหมดอะ
อืมอันนั้น
เนี่ยเห็นไหมน้ำดำที่บอกที่มันออกมาจากตัวหมึกอ่ะ
อีเคียวเหรอ
อันเนี้ยแหละ
อีเคียวเหรอ
ตามมา
ยิ้ม
แลบลิ้นนะมอง
ครบได้ไหม
แลบลิ้นนะแลบลิ้นมาแลบลิ้น
ครบจิ้นมันได้ไหมจิ้นมันเหนียวไหม
อะไรนะ เห็นไหมมันเหนียว
นะ
นุ้ยกินแล้ว
เออ ลองดีกว่า
ได้อยู่ได้อยู่น้อยมันเหนียวอร่อย
พี่เอาอีกตัวหนึง
อืมเอาละหมึกช็อตยั่วๆเข้าปากผมแม่เลยจ้า
โอ้ยมึงสวดมนต์ให้มัน ก่อนเหรอจริงเหรอ
เร็ว
สวดมนต์อะตะ
เออ
สพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นอาหารของฉัน
เอาอีกสองตัว กลัวบาปแต่ก็
อืม
สัตว์เลี้ยงโลกนะมึงเนาะ
อืม เลี้ยงโลกครับพวกนี้ อืม
เลี้ยงโลก
กินยังมาปูดนั่นน่ะ
เอาตัวน่ารักน่ารัก
หวานนะ
กะ
อร่อย
เอาตัวน่ารักเอาตัวเล็กๆนะไม่เอา
โอ้ยให้กันล่ะมันตัวน้อยฮือว่ะ
จะใหญ่มากใดว่ะ
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยนี่ใหญ่ขนาดเนี้ย
อะไรในมันจะอ้อนอ้อน
เนี่ยแก เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วเอาไปใกล้ๆเลยเอาออกออกเลยเอาไปซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วมันนี่นะนะ
เฮ้ยเสียงดังอ่ะ
อะไรจะขนาดนั้น
ไม่อยากคุยอะตาย
อะไรจะขนาดนั้น
อันนี้ครับตัวเล็กครับ อ้าวแล้วเออสุดท้ายก็กินกันหมด
พิม ที่ไหนอ่ะ
เอามาโชว์ขึ้นมาก่อน
ตันอย่าพอตายล่ะมันยังมาตันได้ดูเลยอ่ะ
เดี๋ยวก้ามันฟรีมันแล่
ฮะ
มันดูดแล่
เดี๋ยวมันมาดูดแย่นะ
ยางมันกำลังดูดของปิมเนี่ย ดุกดุกดุกเดี๋ยวปิมปิมปิม
ไม่อ่ะ
มันทรมาน
ปิมแล้วมันปิมในตัวสีแดงอ่ะก็ตัวใสๆ
ในหัวเออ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 
กินเลย
มันใสแล้วไงมันคลายหมึกออกมามันจะใสอยู่ไหม
นุ้ยกินเลย
เนี่ยมันเริ่มใสแล้วอ่ะ
นุ้ยกินเลย
ที่มันแดงเด็กนี่ไงที่มันใส
เข้าใจเลย
ดูดิมันใส่
เออ กินเลย
มามาชนแก้วชนแก้ว
เอาน้องมือ
กินแล้วเนอะ
เอาแหละ เอาแหละแจ้งให้หุ่นแรกชนแก้วค่ะ
ไป ถ่ายรูปอย่างวิดีโอ
โอ้อันนี้เราจะแคปเอา
อ่ะกินเลย
กินเลยเหรอ
มากินพร้อมกันเร็ว
กินแต่มาได้ล้าง
เอ้ยโอ้ย
มึงกินหนวดมันก่อน
โอ้
กินหมดเลย
แจ้ง
ยตามันนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนุ้ยฟังกินเตอร์พี่พิมกินก่อน
เอาใจมันครบหนวดมันกล้าเอาหนวดมันเอามาก่อน เอาแค่หนวดก่อนเออ อีจะม้มหนึ่งตัว
มุมเป็นตัวห้านง่ายดี
ใจเย็นใจเย็นนี่
อ่ะนุ้ย
เอาหนวดมันก่อนมึง
มันพอน่ากลัว
เร็ว
เห็นแล้วเอาเลยเอาหนวดมันเลย
เอา
หวานอร่อย
มันหวานนะ
ๆกะ
เออ แจ๊กกินโต๊ะเชื่อพี่
เออโอเค โอเค
ไหนๆก็มาแล้วเอามาเอาเอาเอา
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกิน
หมดละ พี่คำสุดท้ายนะหมดละ
ลำกันนุ้ย
อืม
โอ้
อันนี้ยังไงครบกึ่งกะ ครบได้ก่อนหา มันจะปูดก่อน
ไอ้ที่เราโคบา
อืมชน
เดี๋ยว
อืม
อืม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 
มันบักคาดนะ
นั่นสิกี้มึงว่ายังปูดของมึง
มัมไปหมดเลยไงพี่มา
กูเก้า
อืม
หืม
อืม
มัมไปดึงตัวแล้วอะ
อืม
อืม
พอแล้วมันจะปุดว่ะ
พอหมดเรื่องเลย
มันมีไส้อ่ะเอาพูดหรอก
แล้วแล้วตัวเท่าไหร่คะ
ปูดอ่ะนะ
อืมฮึ
โอเค อ่ะ
พอแล้วเร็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 วแล้วออกออกแล้วมันออกออกแล้วเอาขึ้นบนหน้าขึ้นบนหน้ามาหันขึ้นหน่อยเออน่ะน่ะน่ะเดี๋ยวจับไปดิ้นมันกันอืมออกออกเลยจ้า
กินเลยเหรอ
เดี๋ยวรอมันดูดเข้าไปแหมแป๊บนึง
ลำเหรอ
ร้อยมันใสๆอ่ะ
อร่อยเหรอ
น้ำจิ้มมันลำดิ จิ้มได้
พี่ปิมกินได้แสดงว่าต้องโอเคอยู่
มึงมาต้องตื่นแล้วมึงเอายับขอมียับเป็นมาแล้ว
เอาเนาะ
รอมันใสๆก่อน
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอามาโชว์มาโชว์หน่อยดิ ตอนนี้มันกำลังดูดนะฮะ ดูดจวบจวบเลยค่ะ
ดูดเหมือนดูดนะ
ดูดเลย อือหือ
แต่แม่เคี้ยวแบบปูสักเกยค่ะไปเดียวเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปดูตั๋วเลย
เอาเนาะ
อร่อย
เอาหนวดมันก่อน
เออ
ชักหนวดมันก่อน
บ่นนิดหน่อยมุบมิบมุบมิบ
อาจจะอ้ำอืมอืมยั่วยั่วมาเลยจ้า
ยั่วๆจ้ะยั่วๆไม่ยั่วแล้วจ้ะดำ
อื อืมอืมหวานอุ้ยหวานมากเลยอุ้ยอร่อยมากเลยโอ้ยรวยฉันกินตั้งนานแล้วอะโอ้ยอุ้ยกรุบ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 เลยอะโอ้โหอร่อยมากเลยอะกลับไหมฮะเอาก็อืมอืม
สามร้อยกว่าเลยยกสามร้อยห้าสิบ พอเสียค่า แค่ได้น้ำสักก่อน.